แม่ สามร้อยห้าสิบไปส่งบ่มามาสอ ไปส่งมาผิว โอ้ยรวมมาจากสิบกล่องซาพี่สิไปดอก อย่าว่ากล่องเดียวเถอะ
วันอังคาร
ร่วมกันร่วมกันกับหมู่มาให้มันได้จากสิบกล่อง
โอ้โห
บ่มีผู้ทวงแล้ว
เต็มเลย
วันอังคารห้าร้อยกล่อง
อะไรนะ
วันอังคารเก้าร้อยกล่อง
อือหือ
ก็ร้อยกล่อง
วันอังคารคือวันที่เท่าไหร่
วันที่ยี่สิบหกกับยี่สิบแปด
ไม่ว่างจ้ะ ไม่ว่างจริงๆ
ยี่สิบหกก็ร้อย ยี่สิบแปดก็ร้อย
ผมมันบ่เรียบร้อยจักหน่อยพี่น้องเพราะว่า เมื่อคืนนี่ไปงานมาก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังกับผมอยู่ แล้วก็ แล้วก็เป็นคนผมหยอง <laughs> ผมบ่ตรง นะคะเนาะ อืม อยากสั่งข้าวคลุกกะปิ บอกเลยว่าอร่อยมาก หมูหวานของเรานี่เป็นหมูที่ คัดพิเศษนะคะเป็นหมูสามชั้นที่คัดพิเศษ จะต้องเป็นหมูที่เกิดในประมาณเดือนเก้า หมูที่เกิดเดือนเก้าแล้วไม่เกินหนึ่งปี นี่เราคัดพิเศษ
โอ้ยแซ่บ
เออ
เนี่ยนะ
เพราะว่า หมูที่เขาคัดมาเนี่ย มันสิบ่หลาย อืมแล้วก็จะเป็นหมูที่ต้อง เลี้ยงในห้องแอร์ อุ้ยขอบคุณค่ะ หมูที่เลี้ยงในห้องแอร์ ผู้ใดเสียเอา มีคนเสียปะ ก็มีคนเสียแสดงว่าตัวคนเป็นแล้ว แสดงว่าเริ่มตัวแล้ว เริ่มตัวได้การแล้ว <laughs> หมูเดือนสิบ มางานรำลึกอ๋อกุสุมานใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะพี่น้องอยู่กุสุมาน พี่นี่สิได้ไปบ่น้อ อืม ป่านบ่ถือหมูเข้าไป อร่อยค่ะ จัดส่งเลยค่ะข้าวครูปิส่งสายค่ะคุณครูส่งสายค่ะ ส่งไหนคะ มีค่ะวันที่สามงานอยู่เมืองทอง งานวัฒนธรรม ค่ะเมืองทอง แต่ยังกินไปแต่แซ่บผัดบักบวบค่ะ ผัดบักบวบใส่ไข่ บักบวบเลี่ยม พี่อุ๋มบ่กินไป อืม
บวบเหลี่ยม
อืม บวบเลี่ยม แซ่บเลย นี่พี่อุ้มเฮ็ดพี่น้อง แล้วเฮ็ดอีหยังดอกอีหยังนี่
เห็ดถั่วจ้ะ
เมนูอะไรมีมีชื่อไหม
อืม กะเพรา
กะเพราลูกชิ้น หน่อไม้จบ
มีถั่วด้วยนะ
หน่อไม้ถั่ว พี่อุ้มแล้วมากินผัดกะเพรา แต่ว่าจริงๆ ชอบ ชอบเพราะว่าที่สุดบอกกับกับมัก กินผัดบักบวบใส่ไข่ หึ
เดินสายมาแม่อุ้มไปไง
ไม่เคยว่าแม่เวียงก็คือไม่ได้ว่าแม่อุ้ม ประจวบค่ะค่าส่งห้าร้อย กินได้บ่ พี่หนุ่ยถามมันกินได้บ่ มาชิมให้เราแน่นะ
มาชิมดูจ้า แต่บอก
<laughs> แซ่บก็ได้ ผัดหยัง ผัดกะเพราแม่นบ่
ก็ผัดกะเพราอืม
มาชิมแม่ก็เด้อ ใส่หยังแหน่มัน
กินหมักถั่ว
ไปเฮ็ดจังๆ แต่ว่าเฮาอะแซ่บเพราะว่า พอเฮากินจาง
ถ้าเราทำจางไงเรากลัวเค็ม
ใช่ใช่เรากินจางอยู่แล้ว เออมันมีตันเห็นอันเห็นใส่กรอกชีสอยู่ใน TikTok ป่ะ เดี๋ยวว่าสิสั่งมาให้ ไส้กรอกมา บ่แซ่บบ่แซ่บนี่ใส่มือเฮ็ดจั่งซี้ บ่ได้เอาอันนี้จับนี่เฮ็ดจั่งซี้ คันบ่จับก็สิว่านั่นอีกละ มันก็แฮ่งหยอง อืมกินหลายๆระวังอ้วนพะนะ บ่ได้ระวังยากค่ะมันอ้วนแล้ว ส่งไผนี่ก็ อืม ล่ะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นกำลังลดน้ำหนักอยู่ค่ะ กำลังรักษาสุขภาพอยู่ อืมรักษาสุขภาพอยู่ กินผักเบิดจานนึงแล้ว กินข้าวไรเบอรี่ ค่ะ ไม่ได้ต้องการผอมนะคะต้องการ ร่างกายที่ สุขภาพที่ดี ผอมมากก็ไม่ดี อ้วนมากก็ไม่ดี
น้ำจิ้มยังบ่ โอ้ยตอนในไปเปิดอยู่
ทำน่าทานมากข้าวคลุกกะปิ เห็นแล้วค่ะ แม่นเห็นกับหูกับตาแล้ว เป็นตาแซ่บอีหลีแต่ว่ามันกินบ่ได้ เพราะว่ามันหวาน ข้าวคลุกกะปิ หมูหวานเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย อ่านแน่ แววดาว อ่านแล้วจ้า ขอโทษนะมันไม่เห็น อย่าว่าให้กันเลยไม่เห็นเนาะ